cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้
หากเห็นว่าคลิปหรือเนื้อหามีประโยชน์สามารถสนับสนุนโปรอ๋องได้โดยการสมัครด้วยรหัสแนะนำนี้หรือกดที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับโปรอ๋องอีกเช่นเคยครับสำหรับเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็มีแคมเปญดีๆมาแจกอีกแล้วสำหรับคนที่เปิดบัญชี BINANCE TH และ เค วาย ซี ในเดือนสิงหาคมนี้ครับ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มาที่เมนูรับรางวัลเหมือนเดิมครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีกิจกรรมต่างๆมากมายเลย แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดแคมเปญนี้นะครับ คือเทรดครั้งแรกกับ BINANCE TH เพื่อรับรางวัลเป็น Voucher BNB มูลค่า ห้าร้อย บาทครับ เงื่อนไขง่ายๆเลยครับ เพียงแค่เทรดครั้งแรกมียอดขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทขึ้นไปครับ จำกัด สามพัน คนแรกด้วยนะ ซึ่งอันนี้ถือว่าแจกมาเยอะทีเดียวนะครับ และกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหา สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นต้นไปเลยครับ และกิจกรรมนี้จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหานะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามีเวลา หนึ่ง เดือนเต็มๆสำหรับเดือนสิงหาคมนี้ แต่ว่าถ้าท่านไปเริ่มหลังๆ ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ใน สามพัน คนแรกหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครเห็นคลิปวิดีโอนี้ในช่วงแรกต้นเดือน ก็มีลุ้นโอกาสที่จะได้รับ BNB Voucher มูลค่า ห้าร้อย บาท มาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ผมก็จะเล่าให้ฟังว่าวิธีการร่วมแคมเปญเนี่ย แค่เราไปกดเข้าร่วมตอนนี้ตรงนี้นะฮะ เมื่อเรากดเข้าร่วมแล้วเนี่ยทำการ เค วาย ซี ไฮไลท์ให้เรียบร้อย และเราทำการเทรดครั้งแรกก็คือจบแล้วครับ โดยการเทรดครั้งแรกนั้นจะต้องมีมูลค่า ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ต้องเน้นย้ำกันนิดนึงครับว่าถ้าเราไม่กดเข้าร่วมแต่เราไปเทรด ห้าร้อย บาทก่อนเนี่ย เราค่อยมากดเข้าร่วมทีหลัง อันนี้ไม่นับเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยดูให้ดีนะครับ เรากดเข้าร่วมก่อนแล้วค่อยไปเทรดนะครับ อ่า ทั้งหมดก็ประมาณนี้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เทรดครั้งแรกถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่จะได้เทรดครั้งแรกแล้วก็มีรางวัลเป็น voucher ด้วยสำหรับการประกาศรางวัลเนี่ยก็จะมีการประกาศรางวัลว่าใครจะได้รับวันที่ สิบ กันยาครับในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเราได้รับ เราก็ต้องเข้าไปเช็คที่เมนู Voucher บน BINANCE TH ครับ ถึงจะเห็นว่าเราได้รับหรือเปล่านะครับ และที่สำคัญคือ Voucher เนี่ยมีหมดอายุ ดังนั้นเนี่ยเราควรเข้าไปเช็คในวันที่ สิบ กันยาว่าเราได้ไหม และถ้าเราได้ให้เรากดเคลมครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรากดเคลมช้ากว่าวันที่ สามสิบ กันยาเนี่ย Voucher ก็จะใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ วิธีการกดเคลมเนี่ยก็ง่ายๆ ก็ไปที่หน้าแรกครับ แล้วกดไอคอน BINANCE TH ตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ศูนย์รวมรางวัลนะครับ และก็เข้าไปที่เมนู Voucher ของฉันตรงนี้ เท่านั้นเองเราก็จะเห็น Voucher ที่เราได้รับในกรณีที่เราอยู่ใน สามพัน สิทธิ์แรกครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วพบกับผมได้ใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ